บุญมี
สวัสดีค่ะนี่พี่ฮันนี่นะคะ
จ้าสวัสดีค่ะ
พี่ฮันนี่นาลุงพลค่ะ สวยไหมคะแจกเบอร์โทรเลยค่ะพี่ฮันนี่
0918280995นะคะ คิดถึงก็โทรมานะคะ มีปลาแห้ง มีมะขามกวนนะคะ มีมะขามสามรสจี้จ้าดนะคะ
รับลำด้วยนะคะนี่ชุดใหม่
จ้า
ใส่ทีไรก็สวยทุกทีเพิ่งใส่นะในผ้าถุงนะคะผ้าถุงใหม่มากเลยนะคะ
มาเลย เถิบเข้ามาเถิบเข้ามาเถิบเข้ามา หนูจะเอาเฉพาะหนูไม่เอาชุด
เอาครึ่งตัวป่ะ
เอาไหมคะ
จะให้คอยนะด้วยพี่ฮันนี่ หนูนาค่ะหนูนาแม่นมเปรี้ยวนะคะ หรือหนูนาพาไปดู
มาหันมา
คิดถึงก็โทรมาเหมือนกันเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะ
หันหน้าหันมา
เบื้องหลัง
เบื้องหลัง
<laughs> ขอบคุณค่ะ
คิดถึงก็โทรมานะคะ
คิดถึงก็โทรมานะคะ
คิดถึงก็โทรมานะ
คนนี้โอ้โหคนนี้ใครสวยจังเลย แต่งตัวเสร็จก่อนใครเลยนะคะ โอ้ผ้าถุงใหม่เหมือนกัน
รับอะไรไหมคะน้ำเย็นๆไหมคะ
วันนี้เราฉลองผ้าถุงใหม่นะคะ
มีปลาแห้งนะคะมีมะขามกวนด้วยนะคะ
สวยมากๆเลยนะคะโอ้โห accessory เพียบพร้อมค่ะป้าไทยบ้านค่ะ ของดูนาก็ผ้าถุงใหม่เหมือนกันค่ะนี่นะคะ
มะขามกวนกระปุกละ 20 บาทค่ะ
นี่
สวย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
สวยมากเลยนะคะ
กวน
ผ้าถุงใหม่
ยามองนะคะ
เสื้อสีครามนะคะ นานๆเราจะได้ใส่เสื้อสีครามทีนึงนะคะ
จ้า นี่ก็ยาดม
ดีใจมากเด้อค่ะ ได้รำให้กับ FC
ไปดูในรถได้นะคะ
นะคะเพื่อนมาเองนะคะ FC มาเองที่ทุ่งนาลุงพลเลยค่ะ
เล็ก20
ขอบคุณนะคะ ที่รับชมในช่อง YouTube แม่นมเปรี้ยวน่ารักค่ะ ยังอยู่ที่ร้านเสียเส้นนะคะพี่อันนี่หน้าลุงพลอ้าวใครดีใครดีใครดี
ถอด
เอสอาร์ครับผมอุ้ยคนหล่อครับผม คนหล่อครับFC ก็มาเรื่อยๆนะคะนู้นพี่แม่แม่ FC โอ้ยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ โอ้ยเพิ่นก็ร้อนแดดนะคะ แต่ก็มา แต่ก็ไหว้องค์ปู่ปาริจิตนาคราชเนาะค่ะ
ในรถแก้ง่วง
ขอบพระคุณค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามหนูนาเด้อค่ะ แม่นุ่มเปรี้ยวน่ารักจ้า